อาการระบบประสาทของไขสันหลังนะคะ ส่วนใหญ่น้องหมาน้องแมวก็จะแสดงอาการปวดคอ ปวดหลัง อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ขาอ่อนแรง หรือว่าเดินลากขาเป็นต้น สาเหตุอาจจะไม่ได้มาจากโรคหมอนรองกระดูกเสมอไป บางทีเราต้องวินิจฉัยหาสาเหตุที่ชัดเจนด้วยการทำ imaging ได้แก่การทำ CT scan หรือ MRI นะคะ เพื่อที่จะได้บอกว่าจริงๆ แล้วน้องเป็นโรคหมอนรองกระดูก หรือว่าเป็นโรคอื่น ไม่ว่าจะเป็นเยื่อหุ้มไขสันหลังอักเสบ ไขสันหลังอักเสบ โพรงน้ำในไขสันหลัง ความผิดปกติแต่กำเนิด หรืออาจจะเป็นโรคเนื้องอก โรคหมอนรองกระดูกกดทับไขสันหลังนะคะ มันก็จะมีหลายระดับค่ะ บางตัวก็อาจจะมีอาการเล็กน้อย เนื่องจากว่าหมอนรองกระดูกที่มันเคลื่อนขึ้นมากดทับนะคะ มีขนาดเล็ก เพราะฉะนั้นการรักษาจึงอาจจะไม่จำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเสมอไปค่ะ ในรายที่รักษาทางยานะคะ เราก็จะมีการให้พวกกลุ่มยาลดปวด ยาลดอักเสบ หากน้องเป็นโรคนี้นะคะ การจัดการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือน้องจะต้องอยู่นิ่งๆค่ะ ยิ่งน้องเขาขยับมากกระโดดโลดเต้นมากก็จะยิ่งทำให้อาการแย่ลงไปได้นะคะ